มะม่วงสุกเหล่านี้คือมะม่วงสี่สายพันธุ์ที่นิยมนำมาทำข้าวเหนียวมะม่วงมากที่สุดครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ เมื่อสุกจะมีลักษณะเนื้อสีเหลืองทอง รสชาติหวานฉ่ำ มีกลิ่นหอม ผิวเปลือกเรียบ ผลสีเขียวอมเหลืองเมื่อสุก มะม่วงน้ำดอกไม้นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งสำหรับเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเลยครับ มีทั้งน้ำดอกไม้เบอร์สี่ที่หวานจัดและเบอร์หนึ่งหวานพอดีครับ มะม่วงอกร่องทอง เนื้อเนียนสีเหลืองทอง กลิ่นหอมเฉพาะ รสชาติหวานละมุนไม่เลี่ยน มีเม็ดที่เล็กเนื้อเยอะ เหมาะกับข้าวเหนียวราดกะทิ มีความหอมที่โดดเด่นมากครับ มะม่วงแรดมีลักษณะผลค่อนข้างใหญ่และยาว เมื่อผลดิบเปลือกจะมีสีเขียวเข้ม แต่เมื่อสุกเปลือกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมส้ม มีกลิ่นหอม เนื้อสุกจะมีสีเหลืองสด รสชาติหวานมัน เนื้อเยอะ เมล็ดบาง คุ้มค่าครับ ใช้ทำข้าวเหนียวมะม่วงที่เน้นปริมาณเยอะๆได้ดีครับ มะม่วงเขียวเสวย สีเขียวอมเหลืองเมื่อสุก เนื้อแน่น รสชาติหวานปนมัน กลิ่นหอมละมุน นิยมใช้ทั้งแบบสุกและสุกหาม เหมาะสำหรับการเสิร์ฟแบบโฮมเมดครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ